อะไรในตัวคุณกันนะที่ทำให้เขาอึ้งมาค่ะ วันนี้นะคะเราจะลองมาเปิดพลังงานของเขากันดูซิว่าเอ๊ะในความคิดของเขาเนี่ยนะคะเขาอึ้งอะไรในตัวคุณนะคะ อะไรในตัวคุณเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกโหทึ่งจังเลยว่าคุณเป็นแบบนี้หรอนี่คือสิ่งที่คุณเป็นหรออะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาค่ะแม่หมอขอห้าใบค่ะให้คุณนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นได้เลยนะเป็นคลิปแบบ random นะคะไม่อินไม่ซีเรียสนะใครพลังงานไม่ตรงอย่าไปเอ่อก็ไม่ต้องไปอินนะคะอย่าปล่อยผ่านมันอย่าไปซีเรียสมากเพราะว่าอันนี้เป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมเนาะถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็ทักมาหาแม่หมอได้ค่ะ อ่าคุณได้เจ็ดไม้สิบถ้วย สองเหรียญเอ่อ The Moon และ The Sun โอเคชัดๆค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะสำหรับ ชาว random นี้นะคะ อ่า ใครนะคะอยากจะดูดวงสมพงษ์ระหว่างเรากับคู่รักนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้นะให้แม่หมอช่วยสแกนให้นะคะว่าเรากับคนรักเนี่ยมีดวงสมพงษ์กันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแม่หมอก็จะคำนวณออกมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคะหรือว่าอยากจะเจาะลึกนะคะตัวตนของบุคคลบุคคลหนึ่งที่เราอยากรู้จักนะคะก็มาให้แม่หมอสแกนได้เช่นกันจ้าเอาก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็มามาให้แม่หมอดูได้ค่ะโอเคอะมาเรื่องของเราในหัวข้อนี้นะคะตามหน้าไพ่เขาจึ้งอะไรในตัวคุณเนาะเออทึ่งอะไรในตัวคุณ เออสิ่งที่เขารู้สึกประทับใจต้องเรียกว่าประทับใจดีกว่าประทับใจบวกทึ่งบวกอึ้ง แม่หมอว่าชาวเออสำรับเนี่ยชาว random เนี่ยนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างสู้ชีวิตอ่ะโอ้ยสู้ชีวิตมากเลยเป็นคนที่อาจจะ เอ่อไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีความพร้อมอะไรอย่างนี้เนาะพร้อมในทุกๆด้านอะไรเงี้ยแน่นอนอาจจะยังมีเอ่ออะไรบางอย่างที่มันขาดขาดไปอะไรเงี้ยแล้วแล้วคือเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะเป็นเสาหลักเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะดูแลพ่อแม่ดูแลพี่น้องอะไรแบบเนี้ยอ่ะบางคนเป็นพี่คนโตก็ได้เออบางบางคนไม่ต้องเป็นพี่คนโตก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่พึ่งพึ่งพาคล้ายๆกับเป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งพาอะไรเงี้ยเนาะของคนในครอบครัวนะคะแล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากๆด้วยเช่นกันทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเออคุณเป็นคนที่แบบแบบว่าทำอะไรแบบแบบโอ้โหไม่ไม่ไม่ได้คิดชีวิตอะคือหมายถึงว่าลงแรงลงแรงขยันแบบขยันสุดๆเลยเออไม่ไม่ได้คิดถึงว่าไอ้อย่างเช่นถ้าคุณไม่สบายหรือร่างกายไม่พร้อมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณก็จะแบบว่าไม่ไม่สนไม่แคร์เออฉันจะทำหน้าที่ของฉันฉันจะทำในสิ่งที่ฉันรับผิดชอบให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้เออคุณเป็นคนที่น่าทึ่งมากสำหรับเขานะคะในความคิดของเขาโหน่าทึ่งจังเลยคนคนนี้เป็นคนที่แบบดูดูแลครอบครัวนะคะเป็นคนเป็นเสาหลักเป็นคนที่เก่งคนนึงเอ่อครอบครัวพึ่งพาได้อะไรแบบนี้คนนึงเนาะ เอ่อเป็นเอ่อเป็นคนที่แบบไม่ไม่คิดชีวิตไม่คิดถึงชีวิตตัวเองอะค่ะเออคือทุ่มเทไม่ไม่มีคำว่าเหนื่อยนะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยก็ไม่รู้ว่าคุณทำได้ยังไงเออหรืออาจจะเป็นเพราะว่าในในหัวใจของคุณนะคุณจะคิดถึงครอบครัวเป็นหลักไงเออมันเลยทำให้แบบเออความเหนื่อยความอะไรคือมันไม่มีเขาเขาทึ่งเขาทึ่งในเรื่องของตรงนี้บ้างเพราะว่าสมัยเนี้ยอะก็คือต้องต้องพูดกันตรงๆเลยเนาะว่าแบบว่าคือคนที่จะมีนิสัยแบบเนี้ยมันก็คือค่อนข้าง คือคือมันมีแหละมันมันมีแต่แบบว่าอ่าด้วยยุคสมัยหรืออะไรไม่รู้ค่านิยมหรือความคิดอะไรที่มันเปลี่ยนไปอะไรแบบเนี้ยเนาะเออเขาเขาก็ยังคิดโอ้โหยังมีคนแบบเนี้ยเหรอหายากยังมีคนแบบคุณเหรออะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆอ่ะเขาแต่จริงๆก็มีแหละก็มีก็มีคนแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่ว่าเขาเห็นเขาเห็นคุณไงเขาได้รู้จักคุณแล้วเขาก็โอ้โหทึ่งจังเลยคุณนี่ช่างเป็นคนที่แบบเออทั้งเก่งเนาะทั้งทั้งขยันเนาะเออแล้วแบบ รักครอบครัวเออรักครอบครัวทำเพื่อครอบครัวอะไรแบบนี้จริงๆเลยเออแล้วก็เป็นคนที่ คือยังไงอะ อ่าถึงแม้ว่าคุณเนี่ยนะคะจะดูเป็นคนที่เขาเขารู้อะแม่หมอว่าเขามองคุณออกอะเขามองคุณออกว่าว่าว่าลึกๆในใจของคุณอะไรแบบนี้เนาะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เอ่อมีอะไรพร้อมหรือมีความมีมีความสุขหรือร่าเริงสดใสอะไรในชีวิตมากมายนักอะไรเงี้ยแต่คุณพร้อมยิ้มอ่ะเออคุณนึกออกว่าคุณคุณพร้อมยิ้มได้เสมอไม่ว่าคุณจะเจอกับเหตุการณ์อะไรหรือเจอสิ่งอะไรที่ไม่ชอบที่มากระทบกระเทือนจิตใจคุณอะไรเงี้ยโอ้โหเหมือนเหมือนนางเอกเหมือนพระเอกนางเอกมากนะคะสำหรับชาว Random เนี่ยอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เอ่อคือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคุณก็ได้นะคนคนนี้คือแบบอาจจะแบบเป็นเป็นคนที่ได้เจอได้อะไรกันอย่างเงี้ยบ่อยๆเนาะเป็นคนในสายงานเดียวกันเพื่อนที่เรียนด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อายกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าคุณไปเจอใครนินทาคุณเงี้ยเออไปเจอคนที่เขาไม่ชอบคุณเขาหมั่นไส้คุณเงี้ยโหเยนี่มาทำเป็นเก่งมาทำเป็นทำเป็นคนดีอะไรเงี้ยเออมันต้องมีแหละมันต้องมีคนที่ทั้งชอบแล้วไม่ชอบเรานะคะมันเป็นของธรรมดานะมันเป็นของธรรมดามันจะไม่สามารถที่เราเนี่ยจะทำให้ทุกคนชอบเราได้หมดจริงๆบางเรื่องสิ่งดีๆในตัวเราอย่างเงี้ยคนอื่นชื่นชมแต่มันก็จะมีคือเหรียญมันมีสองด้านมันก็จะมีอีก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 ด้านนึงที่อ่ะอาจจะมีคนหมั่นไส้เราไม่ได้ชื่นชมเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเอ่อนั่นแหละเขาเขาก็จะแบบเหมือนมีการนินทาอะไรเงี้ยด้วยนินทาเอ่อว่าพูดลับหลังหรือพูดอะไรต่างๆที่ไม่ดีใส่คุณเนี่ยทั้งต่อหน้าและลับหลังเนี่ยคือคุณคุณรู้แหละคุณรู้แต่คุณเก็บไงคุณเก็บคุณคุณไม่ได้อะไรเออคุณเศร้าหรือคุณหรือคุณรู้สึกไม่ดีอะไรคุณก็จะไม่ระเบิดออกมาคุณก็จะไม่ไม่มีการด่าเขากลับหรือว่าไม่มีการที่แบบเอามานั่งคิดเอามาทำให้ตัวเองอมทุกข์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเออแบบคิดนู่นคิดนี่อะไรแบบนี้ทั้งวันไม่ใช่คุณจะไม่ใช่คนแบบนั้นก็คือปล่อยผ่านไปแต่จริงๆถามว่าในใจคิดไหมในใจคิดแน่นอนต้องคิดเอ่อยากเป็นการยากที่จะทำให้คนคนหนึ่งไม่สามารถเออที่จะทำให้คนคนหนึ่งไม่คิดได้สำหรับสิ่งอะไรที่มากระทบกระเทือนจิตใจเรานะคะทุกๆคนเป็นเป็นหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเคลียร์จิตใจของเราได้ดีแค่ไหนไงตามเทคนิคของแต่ละคนเออตามเขาเรียกอะไรตาม มันมันแต่ละคนเนอะเขาอาจจะมีวิธีคิดอะไรที่ไม่เหมือนกัน เอ่อบางคนจัดการได้บางคนจัดการไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคุณนะคะคุณเป็นคนที่สามารถจัดการได้จัดการได้ดีไม่ไม่เอามาไม่เอามาลงกับคนอื่นหรือว่าไม่ไม่ไม่แสดงออกมาข้างนอกให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ยเออเศร้าอยู่นะเรารู้สึกไม่ดีอยู่นะเราไม่พอใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณจะไม่เป็นอย่างนั้นคือภายนอกคุณก็แสดงว่าเออเรามีความสุขดีเรา happy อะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้เอามาลงกับคนอื่นหรือไม่ได้เก็บมาคิดคือในใจอาจคิดแต่ว่าไม่จะพยายามไม่คิดอะไรเงี้ยเออจะพยายามทำตัวเองให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้จัดการเออ balance อารมณ์จัดการสิ่งต่างๆได้ดีอะไรแบบนี้ค่ะเขาด้วยด้วยความที่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบกแบกรับ เอ่อแบกรับภาระอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรแบบนี้ก็เป็นได้มันก็เลยทำให้คุณเหมือนมีความคิดเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่เข้มแข็งไม่ไม่ย่อท้อไม่สนใจกับสิ่งที่มาประทะประทะอารมณ์ภายนอกอะไรแบบนี้ได้นะคะนะนี่แหละค่ะเนี่ยแหละก็คือสิ่งที่ทำให้คนคนนี้เขารู้สึกจึ้งเขารู้สึกอึ้งในในตัวในตัวคุณในตัวตนของคุณที่ที่คุณเป็นแบบเนี้ยแม่หมอว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่รู้จักคุณพอสมควรแหละ ถ้าถ้าเขาถ้าเขาคิดแบบนี้เขาเขาต้องชาว Random นะคนที่คุณมาถามถึงก็ต้องเป็นคนที่คุณน่ะเอ่อรู้จักพอสมควรหรือว่าถ้าอาจถ้าอาจจะไม่ได้ค่อยค่อยคุยกันหรือว่ารู้จักกันมากอะไรเงี้ยเขาเขาก็สัมผัสได้แม่หมอว่าเขามองออกเขาเขาก็รู้แหละในสิ่งที่คุณแบบแบบแสดงออกมาภายนอกแสดงต่างๆอะไรเงี้ยคนคนเรารู้คนเราสามารถมองคนออกมีเซนส์อะไรเงี้ยนะคะเขาก็รู้ว่าเออเราเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยนี่แหละค่ะก็คือตัวตนโดยรวมของคุณนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกจึ้งนั่นเองค่ะสำหรับชาว Random นี้ค่ะ